สวัสดีค่ะออร่าทาโร่นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักของชาวราศีกรกฎนะคะ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก กรกฎาคม ถึง สิบห้า สิงหาคมนะคะ เป็นธาตุน้ำประจำเดือนมีนาคมนะคะ ปัจจุบันนะคะ ชาวราศีกรกฎเนี่ยได้เจ็ดไม้เท้าเจ็ดไม้เท้ากายสิทธิ์หมายถึงการต่อสู้กับการงานแล้วก็คู่แข่งจนชนะนะคะ แล้วก็ได้ยืนหนึ่งในสิ่งที่ตัวเองตั้งใจเอาไว้นะคะ เป็นการต่อสู้กับคู่แข่งมาจนตัวเองเนี่ยได้ยืนหนึ่งและชนะแล้วสามารถที่จะรู้ไปทันคนอื่นเข้าไปหมดเลยนะคะ ว่าใครศัตรูหน้าไหนมันจะมาแบบไหนยังไงตั้งรับไว้หมดเลย ได้หมดเลยกันไว้หมดเลยทุกสิ่งทุกอย่างเขากันไว้หมดเขาพร้อมสู้อะเจ็ดไม้เท้าพร้อมสู้และกันหมดทุกสิ่งทุกอย่างและเห็นแล้วเธอจะมาร้ายแค่ไหนฉันก็ไม่กลัวไม่ว่าจะเป็นหมาป่ามาทั้งฝูงหิวก็หายนะพวกหมาป่าจะฉีกเราเป็นชิ้นๆคุณก็จัดการอยู่หมัดหมดคุณก็มีไม้กายสิทธิ์ตั้งเจ็ดไม้เท้ากายสิทธิ์เนี้ยคุณรู้ว่าคุณจะล้อมกรอบแบบไหนให้พวกบรรดาหมาป่าพวกนี้กลัวนะคะคุณก็จัดการหมดเลยจนคุณได้ยืนหนึ่งไงคะเนี่ยค่ะคุณยืนหนึ่งเลยคุณชนะนะคะแต่ว่าการชนะของคุณเนี่ยมันจะเหนื่อยหน่อยเพราะว่าเราได้เจ็ดไม้เท้ากายสิทธิ์ไงคะคือได้เลขเจ็ดของไพ่ทาโร่เนี่ยจะเป็นอะไรที่เหนื่อยมากๆเลยแต่ว่ามันชนะไงคะ ต่อมานะคะสิ่งที่คาดหวังเขาได้สามไม้เท้ากายสิทธิ์เขาบอกว่าการร่วมลงทุนมีความสำเร็จแต่สำเร็จแล้วคุณต้องหยุดไว้ก่อนรอให้โอกาสเนี่ยมันผ่านไปก่อนคือเราสำเร็จแล้วเราให้หยุดสักพักหนึ่งหยุดเพื่อที่จะรอดูสถานการณ์และดูเหตุการณ์ต่างๆอย่าเพิ่งลงทุนสิ่งใดนะคะเราเห็นแสงสีทองก็จริงความสดใสเราเห็นสิ่งหลายๆอย่างเออมันน่าลงทุนเออมันน่านู่นน่านี่แต่เขาเตือนว่าอย่าพึ่งนะคะใจเย็นๆใจเย็นๆอย่าเพิ่งลงทุนอะไรประคองสิ่งที่มีอยู่เนี่ยไปก่อนนะคะประคองไปก่อนประคองให้มันผ่านพ้นสำเร็จและให้มีกำไรก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยคิดทำอย่างอื่นต่อไปเพราะว่าใบสรุปเนี่ยแปดถ้วยนะคะมันต้องถึงขนาดว่าย้ายไปจากตรงนี้เลยอ่ะเราก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะต้นก็เหนื่อยแล้วนะปลายเหนื่อยหนักเข้าไปใหญ่เลยคือเหนื่อยแล้วมันยังประสบความสำเร็จนะคะในตัวตนของคุณเนี่ยคือเหนื่อยมันประสบความสำเร็จมันได้สิ่งที่คาดหวังมันได้ธุรกิจมันได้การร่วมลงทุนกับเพื่อนๆหรือร่วมลงทุนกับใครก็ได้ที่เป็นธุรกิจร่วมนะคะไม่ได้เราไม่ได้ทำคนเดียวมันจะมีสามหุ้นนะคะในนี้มันเป็นธุรกิจร่วมลงทุนนะนะคะการร่วมลงทุนของคุณนะมันสำเร็จแต่คุณต้องใจเย็นๆเก็บทุนให้มันเยอะๆๆๆๆจนเราไม่ต้องกู้แล้วไม่ต้องกลัวล้มนะคะเพราะว่าอนาคตเนี่ยมันสำคัญบทสรุปมันได้แปดถ้วยเนี่ยมันสำคัญเราเตือนไว้ก่อนถ้าวันนี้คุณกำลังทำธุรกิจอยู่หรือว่าคุณกำลังทำงานแล้วมันได้เงินดีมากเลยมันทำอะไรมันก็เป็นเงินเป็นทองเนี่ยแหละค่ะคุณเริ่มเข้าเกณฑ์อย่าเพิ่งต่อกิจการนะคะให้ทำอย่างเงี้ยไปก่อนแล้วเก็บเงินให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้เก็บไว้เพื่อที่เราจะได้เริ่มทำธุรกิจใหม่โดยที่เราไม่ต้องกู้เผื่อเราทำธุรกิจใหม่อีกตัวหนึ่งแล้วเกิดมันไม่ประสบความสำเร็จล่ะใช่ไหมมันก็คือเงินที่เราสูญไปจากการทำธุรกิจอันเก่า โดยที่เราไม่ได้เป็นหนี้เป็นสินไงคะแต่ว่าถ้าเกิดเราประมาทอุ้ยเดี๋ยวเอาเนี่ยไปกู้แล้วก็เริ่มหมุนใหม่ทำใหม่แล้วถ้าเกิดมันไม่โฟล์ขึ้นมาเราจะต้องเป็นหนี้นะคะแล้วเราจะใช้หนี้ไม่ไหวนะคะแต่ถ้าเราใจเย็นสักนิดรอเวลาสักหน่อยเราจะประสบความสำเร็จเพราะอย่าลืมตัวสุดท้ายนะตัวสุดท้ายเนี่ยเราถึงขนาดจะต้องไปจากตรงนี้เลยนะมันอยู่ไม่ได้นะเราต้องบอกก่อนนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณมีบุญสัมพันธ์ได้เข้ามาดูออร่าลองดูนะคะว่าตัวตนของคุณเป็นอย่างนี้หรือเปล่าแล้วคุณกำลังเป็นอย่างที่ออร่าพูดไหมแล้วก็สิ่งที่ไม่คาดหวังเนี่ยคุณได้สิบถ้วยคุณบอกว่าครอบครัวเนี่ยมันเป็นสุขมันพร้อมหน้าพร้อมตาคือไม่คิดอะว่ามันจะจะมีความสุขได้ขนาดนี้เป็นสิ่งที่ดีอะคุณมีความสุขอะคุณรู้สึกเหมือนมันแฮปปี้กับชีวิตของคุณอะคุณไม่เคยคาดหวังมาก่อนเลยอะว่าคุณจะมีความสุขแบบนี้นะคะเนี่ยของชาวราศีกรกฎคุณมีความสุขมากมีภรรยาแล้วก็มีลูกอะนะคะแล้วก็คุณจะมีความเชื่อจะมีความเชื่อเป็นของคุณนะนะคุณจะเชื่ออะไรก็แล้วแต่แต่คุณต้องมีความเชื่ออะไรสักอย่างหนึ่งเพราะว่ามันมีแมวอะนะสัญลักษณ์ของแมวเนี่ยก็คือเก้าชีวิตเพราะฉะนั้นตัวแมวเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนกับเซนส์ต่างๆอ่ะคือสิ่งที่เป็นสิริมงคลนะคะแมวสีทองซึ่งมันเป็นแมวที่มีค่านะคะมีค่าสำหรับคุณมากๆเลย ต่อไปนะคะ อนาคตอันใกล้เขาได้พระราชาถือไม้เท้ากายสิทธิ์บุรุษคนนี้มีความกระตือรือร้นมีความรู้และมีความเป็นผู้นำสูงแล้วก็ฐานะเนี่ยมั่นคงมากๆเลย ในอนาคตอันใกล้เนี่ยคุณจะได้เจอผู้ชายคนนี้อายุตั้งแต่ห้าสิบขึ้นไปจะมีจุดเด่นที่ดวงตาตาเขาจะสวยคุณเห็นแล้วคุณจะบอกโอ้ยคนนี้ตาสวย แต่พอคนนี้เข้ามานี่สิคะมันกลายเป็นแปดถ้วยไงคะเพราะฉะนั้นเราจะเตือนคุณนิดนึงว่าคุณอย่าไว้ใจใครนะคะในช่วงที่คุณเจริญรุ่งเรืองเนี่ยไม่ควรให้ใครหรือที่เรียกว่าเขามีฐานะที่ดีแล้วเขาไม่อุ้ยเขาไม่ได้มาทำร้ายเราหรอกอย่าพึ่งนะคะช่วงนี้ขอขอสักนิดนึงว่าอย่าพึ่งให้มันพ้นเดือนมีนาเมษาไปก่อนนะคะเพราะว่าเนี่ยไพ่มันเตือนในอนาคตเลยมันล้มละลายเลยนะมันพังเลยนะคะคุณเนี่ย มันจะต้องมีคนจ้องที่คิดทำร้ายทำลายมันถึงได้เจอกับแปดถ้วยนี่ไงคะแปดถ้วยล้มเนี่ยหมายถึงว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องจบอะทุกอย่างมันต้องจบแล้วต้องไปจากตรงนี้อ่อนเพลียกับชีวิตเลยสูญเสียความหวังอะไม่อยากหวังอะไรมันอีกแล้วมันจบแล้วมันก็ต้องไปเดินคอตกไปเลยจะไปทิศไหนก็ต้องไปอะคือต้องไปสักทิศแต่ไม่ใช่ตรงนี้ถ้าวันนี้มันยังไม่ถึงนะคะชาวราศีกรกฎ ระวังไว้นิดหนึ่งระวังบุคคลที่ออร่าพูดไว้สักนิดหนึ่งนะคะเป็นคนที่มีฐานะนะคนนี้เป็นคนที่มีฐานะและเป็นคนที่ตาสวยอาจจะเป็นคนตาหวานก็ได้พอมองใบหน้าเขาเนี่ยเราจะเห็นว่าตาเขาสวยคนนี้คุณต้องระวังไว้ให้มากๆเลยเพราะว่าเมื่อเขาเข้ามาเนี่ยธุรกิจคุณจะเสียหายนะเราไม่ทราบว่าจะเสียหายอย่างไรแต่มันล้มระเนระนาดหมดเลยจนเราไม่อยู่ตรงนี้เราต้องไปจากตรงนี้ให้ระวังไว้นะคะชาวกรกฎมีเกณฑ์ต้องระวังแต่ถามว่าการงานเป็นยังไงช่วงนี้สำเร็จแต่ห้ามลงทุนเพิ่มให้รักษาและเลี้ยงมันเอาไว้อย่างนี้ก่อนจะต่อยอดทีหลังนะคะยังต้องรอให้ เลยเดือนมีนาไปก่อนนะคะ แล้วเราค่อยมาดูกันต่อว่าคุณจะต่อยอดได้ไหมไพ่ออกมาเมื่อไหร่นั่นคือคุณสามารถที่จะต่อได้ หมายถึงถ้าเดือนหน้าเรามาเจอกันในคลิปของเมษานะคะ การถามของคุณเนี่ยยังไม่บังเกิดขึ้น ก็ให้คุณรอไปก่อนอีกหนึ่งเดือนนะคะ จนกว่าของคุณเนี่ยจะออกนะคะ แล้วเดี๋ยวออร่าจะดูให้นะคะว่าอะไรมันเป็นอะไรแต่ให้ระวัง อันนี้เราต้องบอกอนาคตอันใกล้ ให้คุณระวังผู้ชายคนนี้ไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าเป็นคนที่เข้ามาแล้วทำให้ธุรกิจคุณพังนะคะ หรือไม่สิ่งที่คุณมีอยู่เนี่ยมันจะต้องล้มลงยอมพ่ายแพ้ไปในที่สุด เพราะฉะนั้นเรามาเตือนนะคะใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ถ้าคุณมีคนดีอยู่แล้ว คุณไม่ต้องมากังวล แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าเอ๊ะมันเข้าไปซะทุกใบเลย แล้วจะระวังไว้สักนิดมันจะเป็นไรอย่างเงี้ย คุณลองเอาไปใช้ดูไปพิจารณา แล้วเอาไปแก้ไขหรือไม่ก็เอาไปล้อมกรอบไหนๆตัวตนของคุณเนี่ยก็เป็นถึงเจ็ดไม้เท้ากายสิทธิ์แล้ว เพราะคุณล้อมกรอบเป็นรู้ว่าคนไหนเป็นหมาป่า รู้ว่าคนไหนจะกินอะไร รู้ว่าคนไหนมาทิศทางไหน อย่าได้หลงกลคนมีฐานะนะคะ บอกไว้ก่อน เขาจะมีฐานะมากๆคนเนี้ยเขาจะเป็นผู้รู้ด้วย แล้วเขาจะเป็นผู้นำในลักษณะของเขาเขาจะเป็นผู้นำและมีอายุที่ตั้งแต่ ห้าสิบ ขึ้นไปนะคะ ห้าสิบห้า ประมาณนี้นะคะ ไล่ไปเลย คือคนนี้ต้องมีอายุเอาง่ายๆ เป็นคนที่มีอายุ ไม่ใช่คนอายุ สี่สิบ แน่นอน ให้ระวังให้ดี เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามันเกิดอะไรขึ้นมาอีกเนี่ย ไพ่มันก็จะขึ้นมาบอกเรา เพราะไหนๆเอาเราก็มีบุญสัมพันธ์กับคุณอยู่แล้วนะคะเมื่อถึงเวลาทุกสิ่งทุกอย่างมันจะบังเกิดเอง เมื่อยังไม่ถึงเวลารีบไปมันก็เท่านั้นนะคะ มันไม่สามารถที่จะเปิดให้คุณได้ เพราะว่ามันยังไม่ถึงวาระของคุณไงคะ แต่ถ้ามันถึงวาระของคุณ ไม่ว่าสิ่งใดมันก็ไม่สามารถที่จะปิดกั้นดวงชะตาที่จะรุ่งโรจน์รุ่งเรืองหรือรุ่งริ่งของเราได้นะคะ ให้ระมัดระวังล้อมกรอบให้รอบคอบ อย่าประมาทเป็นเด็ดขาดนะคะ เมื่อเห็นทุกสิ่งทุกอย่างแล้วโอ้มันอยู่ครบมันดีหมดมัน perfect ไปหมด บังเอิญมีคนคนนี้เข้ามาเราเคยเตือนไว้นะคะ ระวังไว้ก่อน เพราะว่าคุณจะประสบความสำเร็จแล้วก็จะมีเงินมีทองมีครอบครัวที่อบอุ่นนะคะ เพราะฉะนั้นฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้กับ Aura Tarot ด้วยนะคะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ